สวัสดีครับตามครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกมที่ดีและฮิตที่สุดในชีวิตของผม หากคุณเป็นเกมเมอร์ที่เล่นเกม multiplayer คุณต้องมีเกมแบบอย่างน้อยหนึ่งเกมอะที่แม่งเป็นเกมหมา มึงลบไปเลยไม่รู้แล้วกี่รอบ มึงด่าแม่งทุกวัน แต่สุดท้ายมึงก็กลับไปหาเขาอยู่ดี ซึ่งเกมเกมนั้นของผมคือ ที เอฟ ที ครับ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับ ที เอฟ ที กันก่อน ที เอฟ ที คือเกมวางแผนจัดบอร์ดเพื่อไปตบคนอื่น หรือเรียกง่ายๆว่า Auto Chess นั่นเอง ซึ่งณเวลานี้ ที เอฟ ที เป็นเกมที่ดีที่สุดในใจผมละ เพราะว่าผมเคยเล่นแค่ ที เอฟ ที กับ Cardano Chess อะซึ่ง Cardano Chess แม่งกากสัตว์ แต่เดี๋ยวผมจะมาสอนความสนุกของเกมนี้ให้ฟังก่อน แล้วเดี๋ยวพอผมค่อยมาด่าแม่งทีหลัง ความสนุกข้อแรกเลยของ ที เอฟ ที คือ ที เอฟ ที เป็นเกมที่สดใหม่มาก ไม่ว่าคุณจะเล่น อีกล้านเกมแม่งก็ไม่ซ้ำกันแน่ๆ เพราะว่าเกมนี้มีองค์ประกอบของ อาร์ เอ็น จี ที่สูงมากๆ วิธีเล่นที่ดีที่สุดคือคุณควรจะ flex ไปกับเกมที่มันให้มา ซึ่งแม่งโคตรสนุกเลยเว้ย เราจะได้เห็นการเล่น comp แปลกๆ บางอันแม่งก็หงุดหงิดชิบหายเพราะแม่งโกงไอ้สัตว์ บางอันแม่งก็ปั่นจนแม่งแบบโคตรฮา เล่นได้จริงเปล่าไม่รู้ แต่แม่งตลกอะแล้ว moment ที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ปะคือการที่มึงคิด comp สุดปัญญาอ่อนของมึงอะแล้วมึงเสือกชนะเว้ย แม่งทำให้กูรู้สึกแบบไอ้เชี่ยกูแม่ง God of ที เอฟ ที เว้ย ความสนุกอย่างที่สองของเกมนี้เลยนะ คือเกมแม่งเข้าใจง่ายเว้ย คือมึงจะเล่นแบบ casual มากๆก็ได้แบบว่า มึงชอบตัวนี้ มึงชอบ comp นี้มึงก็เล่นไป ช่างแม่ง meta ก็ได้ก็สนุกเหมือนกัน หรือคุณจะเล่นแบบกูที่แม่งถวายชีวิตให้แม่ง มันก็สนุกอีกแบบนึงนะ เฮ้ยแต่กูแต่กูขอเมาส์หน่อยได้ปะ คือตอนที่กูติดมากๆอ่ะ กูเล่นแม่งวันละเฉลี่ยประมาณสิบชั่วโมงตั้งแต่เช้าจนเย็น พอพอเล่นเสร็จแม่งก็มานั่งดู stream ต่อเว้ยแต่กูสายตาดีๆอ่ะ กูสายตาสั้นเลยไอ้สัตว์ แต่กูว่ามันก็คุ้มมั้ง เพราะว่ากูแบบก็ได้ติด rank rank หนึ่ง rank หนึ่งประเทศไทยอ่ะ แบบตอนนี้ยัง cap ไว้ขิงอยู่เลย แต่ไอสัตว์อาทิตย์หนึ่งกูลงไป rank ห้าสิบโทษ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 นอกเรื่อง เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะ อ๋อ ที เอฟ ที แม่งก็แค่เหมาะสำหรับทุกคนนั่นแหละเขาเขาต้อนรับทุกคนอย่างดี คิดว่านะ อย่างต่อไปเลยที่ผมจะอวยคือ MortDog MortDog เป็นหนึ่งในทีม Developer ของ ที เอฟ ที ที่แบบผมว่ามันเขาเป็นเหมือนตัวเชื่อมระหว่างโลกของ Player กับโลกของ Dev นะ คือเขาจะมาคอยแบบ stream เขาไม่ได้โดนจ้างด้วยเขาเหมือนอยาก stream ด้วยตัวของเขาเองอะแบบแบบเพื่อมาตอบคำถาม แล้วก็มาเล่น ที เอฟ ที ให้ดูอะไรเงี้ย คือคอยมาตอบ เช่นแบบทำไมตัวละครนี้เก่งเกินไป ทำไมตัวละครนี้ถึงดีไซน์มาอย่างนี้ มันควรจะเป็นยังไง แล้วมันอ่อนหรือห่วยเกินไปนะดีไซน์ตรงนี้ ส่วนฝั่ง player ก็ได้แบบออกมาบอกว่าเออตัวนี้มันโกงไปนะ ตัวนี้มันอาจจะ balance นะ แต่ว่ามันน่าหงุดหงิดทำให้ผู้เล่นหัวเสียได้อะไรเงี้ยทำไมไม่แก้ bug สักทีเนี่ย อันนี้คือแจ้งบ่อยมากใน channel เขาอะ จริงๆผมชอบเขามากเลยนะ ถ้าแบบว่างๆอาจจะได้ทำคลิปอวยเขาแบบเต็มๆอะคือเขาเป็นบุคคลตัวอย่างได้เลย แบบว่าเป็นไอดอลในการดำเนินชีวิตได้ แล้วก็มาถึงข้อเสีย อาร์ เอ็น จี ครับ ใช่ครับ สิ่งที่สนุกของเกมเชี่ยนี่ก็คือ อาร์ เอ็น จี และก็ที่สุดก็คือ อาร์ เอ็น จี เหมือนกัน แบบมึงเป็น rank หนึ่งประเทศเว้ยมึงสามารถแพ้ rank gold ได้ ถ้ามึง ดวงมึงที่สุดและดวง rank Gold แม่งดีสุดสำหรับเขาอะถึงแม้โอกาสแม่งจะน้อยมากเว้ยแต่ถ้ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะมึงจำไปตลอดชีวิตอะด้วยด้วยอะไรแบบเนี้ยทำให้แบบความเก่งมันแบบไม่ได้แปรผันตรงกับแต้ม rank อะซึ่งแม่งโคตรน่าหงุดหงิดเลยเว้ยข้อเสียอย่างคือถ้าสำหรับคนที่จะเล่นแบบต้องการจะไต่ rank จริงๆ คือคุณต้องตาม patch เยอะมาก มันเปลี่ยนทุกๆประมาณสองอาทิตย์ แล้วบางทีคืออ่ะถ้ามีอันไหนโกงมากๆมันก็จะ patch patch เลยนะตอนนั้นอะคือจริงๆมันก็เป็นทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนะคืออะไรที่โกงมากๆก็จะได้ patch เลย แต่ว่าคุณลองคิดสภาพว่าอยู่ดีคุณเล่นคอมอันเนี้ยเมื่อชั่วโมงที่แล้วอะแล้วอยู่ดีมันเล่นไม่ได้แล้วเว้ยเพราะว่ามัน patch แบบสายฟ้าแลบ คือคุณก็ต้องไปตามทวิตเตอร์ Mortdog อะซึ่งผมว่าไม่รู้เดี๋ยวผมว่ามันแย่ไปหน่อย แจ้งในเกมได้ไหมอะไรเงี้ยสำหรับคนที่ไม่เล่นโซเชียลอะไรเงี้ยนะอย่างไรก็ตามนะ ที เอฟ ซี ก็เป็นเกมที่ผมรักมากๆเกมหนึ่ง ถึงแม้มันจะทำผมบาดเจ็บสาหัสไปหลายครั้ง แต่มันก็สอน skill หลายๆอย่างให้กับผมนะ เช่นแบบว่าการจัดการการวางแผนและที่สำคัญที่สุดเลยนะการควบคุมอารมณ์ไอ้เหี้ย